สวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ อ๋อนี่ไง หวยลาว งวดวันที่ 17 กันยายนนะครับ เด่นมากครับผมครับเด่นมาก เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา วันไหนอะ วันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับ ก็ฟัน 7 นะครับ สายรูดเมื่อวานนี่ 7 กับ 8 แล้วก็ชนสูตรอื่นนะฮะ ก็ ฟัน 7 ไป แต่ผม ลงในช่อง YouTube นี่ผมไม่ได้ฟันให้นะครับ มีพี่เขาโทรมาถาม ฟันอะไร ฟัน 7 ครับผม สิ่งที่ผมพูดคือความจริงวันนี้ผมจะฟันเลยเพราะว่า เด่นมากครับผมครับเด่นมากๆ สูตร2ตัวมา1ตัว4สูตรนะครับได้1 2 3 4 4 5 4 5สายรูด4 5เด่น4กับ5นะครับ เด่นที่สุดก็คือ4นะครับ แล้วอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้นะครับเมื่อวานที่ผมทำ ผมลงให้พี่น้องดูนะครับ ได้ อะไรอ่ะ2 3 4 5ชนที่5ผมบอกอย่างนี้นะครับชนที่5 5ก็มาทั้งบนและล่างนะฮะเมื่อวาน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ หวยลาวดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด่นมากครับผม เอาอย่างนี้เลยครับอุปกรณ์ผมไม่ครบนะครับ ฝนตกแรงมากนะฮะที่หน้าศาลากลางชลบุรีผมมาออกบูธงานโอท็อปนะครับ เอาไปกันเลยครับผม สายรูด4กับ5นะครับ4กับ5มา1ตัว จะเห็นว่าเขาเด่นมากสูตรนี้นี่ ได้1กับ4นะครับ ชนที่1ชนที่4นะฮะ4มี3ตัว ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับฟัน4เลย ฟัน4เลยนะครับ แล้วผมจะวินให้พี่น้องนะครับแป๊บหนึ่งครับ วินให้พี่น้องดูเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ กราบขอบพระคุณพี่น้อง นะครับที่ติดตามนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจทุกกำลังใจนะครับขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับ จะมีแนวทางหวยรัฐบาล มีแนวทางหวยลาว ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม ผมมีแนวคิดว่า ผมต้องทำ ผมใช้คำว่าต้องทำเพราะว่าผมเตรียม ไว้แล้วนะฮะระดับหนึ่ง เกษตรอินทรีย์เกษตร พึ่งตนเองนะครับ เกษตรอินทรีย์เกษตรพึ่งพาตนเอง เกษตรผสมผสานนะครับ การปลูกอ้อย คั้นน้ำสดนะครับ ใช้สายพันธุ์อะไรบ้างปลูกยังไงแบบไหนดูแลแบบไหน จะทำให้พี่น้องดูครับผม ปลูกพยุงผมปลูกพยุงปลูกสักนะฮะปลูกยางนาปลูกยังไงระยะห่างเท่าไหร่ ปลูกยังไงถึงจะโตเร็ว นะฮะปลูกยังไงถึงจะมีแก่น อย่างเงี้ยครับแต่ไม้พยุงนี่ ไม้พยุงไทยนี่ปลูกในเมืองไทยนี่มีแก่น 100% ครับผมเอาไปเรื่องของเราครับ1 2 3 4 4 5 4 5สายรูด4 5 4 5มา1ตัว ครับ <coughs> 4 5มา1ตัวนะครับ4 5มา1ตัว รูด4 5ฟัน4ครับผม4 5มา1ตัว รูด4 5ฟัน4ครับผม ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผมครับ กัน0304นะครับ กันติดไว้นะครับ0304ครับ ลาว17กันยายน เด่น4รอง5นะครับ เน้น ลืมเน้นให้พี่น้อง เน้น14นะครับ14นะครับ บางอย่างเกิดขึ้นเพราะมีเหตุผล1ชน4ชน4ชนนี่ สูตรนี้3สูตรแล้วก็4อีกสูตรหนึ่งเนี่ย ชนกันนะครับกลายเป็น4สูตรนะครับเด่นมากครับผม เด่น1 1 4 1 3 1 5กัน 03 04ครับผม นั่งคุยกับดาวดวงน้อย เมื่อลอยคนไกลบ้านหัวใจรำพึง ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับ ไม่ลืมไม่ลืมถ้อยคำสัญญา จะกลับไปหาเธอคนดี กลับบ้านเรา รักยังรอเราอยู่ คิดถึงเธอคิดถึงบ้าน